สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าวันนี้ จิ้งจอกลุ้น ห้า ดีลที่อาจเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาว สอง นักเตะที่จะเข้ามาและ สาม นักเตะที่จะย้ายออกไปอาจอยู่ในแผนงานของเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเปิดขึ้น โดยที่การเสริมทัพของทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์เป็นไปได้ด้วยดีแต่ก็มีข้อตกลงบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายการเสริมทัพระยะยาวที่อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะสถานการณ์ไม่เป็นใจหรือนักเตะรายใหม่ที่ต้องการก็ไม่สามารถคว้ามาได้ก่อนกำหนดเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะแต่อาจมีข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวเป็นการยากที่จะคาดว่าเลสเตอร์จะต้องการนักเตะคนใดในเดือนมกราคมเนื่องจากไม่สามารถคาดการณ์รูปแบบการเล่นและอาการบาดเจ็บนักเตะในทีมได้แต่เราสามารถคาดเดาด้วยเหตุและผลโดยพิจารณาจากสิ่งที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วโดยรายชื่อที่จะกล่าวต่อไปนี้คือข้อเสนอใหม่ ห้า ดีลที่เลสเตอร์ซิตี้สามารถทำได้ในเดือนมกราคม หนึ่ง เจมส์ทาคอฟสกี้เลสเตอร์ซิตี้ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของเจมส์ทาคอฟสกี้มาหลายปีแล้วและพยายามเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างน้อยถึงสองครั้ง สัญญาของเขากับเบิร์นลีย์จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และเขาอาจจะย้ายทีมด้วยราคาค่าตัวที่ลดลงอย่างมากในเดือนมกราคมหากเลสเตอร์ซิตี้ต้องการนักเตะรายนี้จริงๆอย่างไรก็ตามเลสเตอร์ซิตี้จะมีเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ฟิตสมบูรณ์ถึงสี่คนในสโมสรโดยหวังว่าเวสลีย์โฟฟาน่าจะฟื้นตัวได้ทันเวลาเพื่อร่วมงานกับเจนนี่อีแวนชอกราโซยุนชูและยานิกเวสการ์ดในทีมชุดใหญ่ อาจเป็นไปได้ที่หนึ่งในนั้นจะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมดังนั้นหากเป็นดังที่กล่าวเจมส์ทาคอฟสกี้จะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีมจิ้งจอกสยาม สอง เจสซี่รินการ์ดในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาสื่ออย่างฟุตบอล ดอทลอนดอนได้รายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ได้สนใจเจสซี่รินการ์ดหากเจมส์แมดิสันย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอล แต่ความเคลื่อนไหวนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริงดังนั้นจึงไม่มีการสนใจรินการ์ดแต่ก็เป็นดีลที่สามารถกลับมาเจรจากันใหม่ได้ในช่วงหน้าหนาวหากทีมเลสเตอร์ต้องการ ลินการ์ดอยู่ในฟอร์มที่ดีหลังเล่นให้กับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วโดยยิงได้เก้าประตูจากการลงสนามสิบหกนัดและตอนนี้เขาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์และมีแนวโน้มว่าเลสเตอร์ซิตี้จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของลินการ์ดอย่างใกล้ชิดในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลับมาร่วมทีมผีแดงของคริสเตียโนโรนัลโดที่โอลด์แทฟฟอร์ด สาม ฮัมซาชาดูรีเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดแต่การยืมตัวฮัมซาชาดูรีไปยังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในที่สุดก็ล้มเหลวสตีฟบรูซผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลมีแนวโน้มที่จะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งในช่วงหน้าหนาวหากเขาไม่ถูกไล่ออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คซะก่อนและคาดกันว่าชาดูรีสนใจจะย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองนี้และมีการกล่าวอ้างว่าสตีฟบรูซได้ให้ความสนใจชาดูรีมาอย่างยาวนานซึ่งจะนำเข้ามาช่วยเกมรับและมีพลังที่จะเป็นส่วนเติมเต็มที่ดีในแดนกลางของนิวคาสเซิลตามแผนการเล่นของสตีฟบรูซ สี่ ฟิลิปเบนโควิชจากการที่เบรนแดน โรเจอร์เลือกที่จะส่งชื่อผู้รักษาประตูสองคนสำหรับรายชื่อตัวสำรองในเกมกับนอริชซิตี้แทนที่จะเป็นกองหลังอย่างฟิลิปเบนโควิชนั่นจะเป็นการส่งสัญญาณล่วงหน้าเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะชาวโครเอเชียรายนี้ โรเจอร์ได้เคยกล่าวก่อนหน้านี้ว่าฟิลิปเบนโควิชไม่เหมาะกับการเล่นที่พรีเมียร์ลีกและสาเหตุที่ทำให้โรเจอร์ตัดสินใจมาจากการที่เขาเคยสัมผัสเกมฟุตบอลระดับสูงเพียงแค่ เจ็ดสิบ นาทีในการปล่อยยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เบนโควิชอาจพร้อมย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเวสลีย์ โฟฟาน่าหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาร่วมทีมได้ ห้า นัมปริตเมนดี้มิดฟิลด์ตัวกลางเป็นพื้นที่ที่มีนักเตะมากที่สุดในทีมเลสเตอร์ซิตี้โดยมีวินเฟรด เอ็นดีดียูริติลมันและเจมส์ แมดิสันที่เล่นได้ดีขณะที่บูบาการีซูมาเร่และเคนนันดิวบิลี่ฮอลพร้อมลงสนามหลังทำผลงานได้ดีในช่วงที่ลงสนามในช่วงซัมเมอร์ ปาปิดเมนดี้พบว่าโอกาสการลงสนามนั้นยากขึ้นเรื่อยๆและด้วยแผนการทำทีมที่จะเกิดขึ้นต่อไปในเดือนมกราคมเขาอาจย้ายออกจากทีมตามเดนิส ปลาตเพื่อร่วมทีมในตำแหน่งกองกลางด้วยการย้ายทีมแบบยืมตัวก็เป็นได้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการคาดการณ์สถานการณ์การย้ายทีมที่อาจเกิดขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมซึ่งสื่อจากต่างประเทศได้คาดการณ์เกี่ยวกับดีลการย้ายทีมห้าดีลที่อาจจะเป็นไปได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเช้าสวัสดีครับ